กราบเรียนคณะครูอาจารย์ ผู้สืบสานผลงานวรรณศิลป์ เกริกเกรียดก้องเกรียงไกรทั่วแผ่นดินเอ่ยทั้งปัตตภินน้อมวันทา สดุดี 26 มิถุนามาน้องนบ เวียนบรรจบครบรอบโควิธี บรมครูผู้แจ้งแห่งกวีเอ่ยอยู่ถึงสี่รัชกาลตำนาน ไทย เป็นแบบอย่างฉันทรักษ์นักอักษร เป็นบทกลมีค่าร่วมสมัย เป็นมณีกวีศิลป์แผ่นดินไทยเอ่ยขอน้อมไหว้กรอบคู่ผู้บูชา วันนี้เราขอตามรอยงานศาสตร์ศิลป์ ร้อยพันจินตนาการสรานค่า ทั้งนิทานคำกรและเสภา ขอยกมาให้ประจักษ์ไว้เชิด ชู หนึ่งในนั้นคือเรื่องขุนช้างขุนแผน มาแสดงให้เห็นประจักษ์รู้ ตอนกำเนิดพายงามของท่านผู้ งานของครูโด่งดังทั้งแดนไกล ตัวละครอย่างเช่นท่านขุนช้าง ที่หลงรักนางวันทองอย่างหลงไหล ทำทุกอย่างเพื่อได้นางมาครองไว้ ไม่สนใจว่าใครจะนินทา แถมยังมีพายงามลูกขุนแผน ทั้งสองแสนมีฝีมืออันล้ำค่า แต่ด้วยกลจึงได้พรากจากแม่มา เพื่อตามหาบิดาแต่เยาว์วัย บัดนี้ถึงเวลาอันเหมาะสม ขอเชิญชมเนื้อเรื่ องที่เกินไว้ ขอให้ท่านมาร่วมผจญภัย เชิญผ่อนคลายสบายใจบัดนี้เอ่
ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง
ย
เรื่องตลาดเนาะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
จ้า มาแล้วจ้า เป็นไรจ้าน้องพี่
ฉันปวดท้องมากเลยจ้ะพี่ feel คือแบบประมาณจะคลอดแล้วอ่ะ แบบโอ๊ย
เฮ้ย ใครก็ได้ไปตามหมอมาเร็ว เร็ว เร็วสิเว้ยเร็วเร็ว ขอรับ หมอ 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 หมอ
ฉันขอบใจยายมากนะจ๊ะที่มาทำคลอดให้ฉัน ดูสิ ลูกฉันน่าเกลียดน่าชังเชียว นี่ไง ลูกฉัน ลูกฉัน
9 ปีผ่านไป ลูกของนางวันทองก็ได้เติบโตขึ้น เป็นเด็กน้อยน่ารักที่ชื่อว่าพลายงาม
เออเออเออ ฝ่ายขุนช้างบางจิตให้คิดแค้น ลูกขุ แผน มั่นคง ไม่ทรง สาย เมื่อกระนั้นเหมือนกูครั้นดูไป เอ่ยก็กลับภัยเหมือนพ่อ ไอทรพี อีแม่มันวันทองก็สองจิต ช่างประดิษฐ์ชื่อลูกให้ถูก ที่ เรียกพ่อพายขายผัวอีตัวเดียวเอ่ยทุกราตรีตรึกตราจะฆ่า ฟัน
พ่อจ๋าพ่อจ๋าหนูอยากกินช็อกบาร์
เอ็งก็ไปเขย่าโคล่ามาร์ทสิวะ
อืมแล้วหนูจะไปหาโคอาล่ามาร์ชที่ไหนล่ะ
งั้นก็ตามพ่อมาแล้วกัน เดี๋ยวพ่อจะพาไปหาโคล่ามาร์ทเอง
เย้
ขุนช้างเกลียดพลายงาม เพราะว่าพลายงามเป็นลูกของขุนแผนไม่ใช่ลูกของตน วันหนึ่ง ขุนช้างจึงลวงพลายงามไปฆ่าในป่า
ดูสิลูกนกกระจิบ นั่นก็นกกระจอก และนั่นก็นกกระจาบดูสิลูกนู่น
แล้วไหนโคอาล่ามาร์ชล่ะพ่อ
ตรงนู้นตรงนู้น ลองไปดูลองไปดู
โคอาล่ามาร์ชโคอาล่ามาร์ชอยู่ไหนนะ โอ๊ย พ่อพ่อตีหนูทำไมอ่ะ มึงไม่ใช่ลูกกู มึงลูกคุณแผน ตาย
หงส์พลายของขุนแผนเข้ามาช่วยเป่ามนต์เพื่อรักษาชีวิตของพลายงามไว้
โอมอนันตปัจชัยโย
แล้วหลังจากนั้น หงส์พลายก็มาเข้าฝันนางวันทองที่นอนหลับอยู่ในบ้านว่า ขุนช้างได้ลวงพลายงามไปฆ่าในป่าแล้ว
อ้าว ทำไมความฝันช่างเหมือนจริงยิ่งนัก ใจคอข้าไม่ดีเลย หรือว่า
นางวันทองไม่รีรอ รีบออกไปตามหาลูกของตนโดยเร็ว
พลายงาม พลายงามอยู่ที่ไหนลูก พลายงาม
แม่
พลายงาม
แม่ แม่จ๋าแม่ช่วยหนูที
เป็นยังไงบ้างลูก
แม่จ๋า ทำไมพ่อเขาถึงจะฆ่าหนูล่ะ
แม่มีความจริงจะบอกเจ้า คือแบบไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าแบบคือเจ้าไม่ใช่ลูกของขุนช้าง พ่อของเจ้าคือขุนแผน แต่ตอนนี้พ่อของเจ้าต้องโทษอยู่ในคุก แต่แม่มีความจำเป็นต้องอยู่กินกับขุนช้าง แม่ไม่ได้รักเขาเลย ตอนนี้ลูกอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปฝากไว้กับสมภารที่วัดก่อน แล้วค่อยออกเดินทางนะลูก
จ้ะแม่
หลังจากนั้น นางวันทองก็พาพลายงามไปฝากไว้กับท่านขรัวนาค แล้วจึงกลับบ้าน แกล้งทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ท่านขรัวนาคเจ้าคะ
มีอะไรหรือโยมวันทอง
คือดิฉันมีเรื่องรบกวนท่านเจ้าค่ะ ดิฉันจะฝากพลายงามไว้กับท่านเจ้าคืนจะได้ไหมเจ้าคะ
ได้สิโยม เดี๋ยวข้าจะดูแลเจ้าพลายงามให้เอง โยมไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ขอบคุณมากเจ้าค่ะ พลายงาม เชื่อฟังท่านขรัวนาคนะลูก แม่จะกลับบ้านก่อน พลายงามอยู่ที่ไหนลูก พลายงาม พี่ช้างเห็นพลายงามไหมจ๊ะพี่
ไม่รู้ไม่รู้ ไปถามคนอื่นนู่น ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
หลังจากนั้นนางวันทองก็โทรศัพท์ไปหาคุณย่าทองประสีเพื่อฝากฝังพลายงาม
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
เสียงแอลเขาดีมากเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะแม่ หนูจะเอาหลานไปอยู่ด้วยนะจ๊ะแม่
มีอะไรหรือเปล่าลูก
คือเรื่องมันยาวนะจ๊ะแม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวส่งลูกไปแล้วแม่ก็จะรู้เอง
อะไรของมันวะ เช้าวันรุ่งขึ้น นางวันทองก็ได้เตรียมจัดสำรับ เพื่อที่จะนำไปให้พลายงามที่วัด
ฮ่าเสร็จสักที เดี๋ยวรีบเอาของพวกนี้ไปให้พลายงามที่วัดดีกว่า พลายงาม นี่คือสำรับที่แม่ทำมาให้เจ้าระหว่างเดินทางนะลูก ระวังตัวดีๆนะลูก
แม่จ๋า หนูไม่อยากจากแม่ไปเลย
แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้น งอน จะกินนอนวอนว่า แม่ตาเตือน เอ่ยจะจากเรือนร่างแม่ ไปแต่ ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับบ้าน เขาจะผ่านว่าวุ่นแม่ทูลหัว จะก้มหน้า ลาไป มิได้กลัว เอ่ยแม่อย่ามัวมองนักจงหาก ใจ
เดี๋ยวแม่จะบอกทางเจ้าฟังดีๆนะลูก
ถึงสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปก็ถึงโคราช ละงามงามเห็นตาประวัติศาสตร์ละงดงามนักหนา คิดว่าเป็นลาวก็ไม่ใช่เป็นไทยเบิ่งกะตะกะเติงตัวปลา เขาเรียกพวกฉันว่า
แม่จ๋า ถ้าอย่างนั้นหนูไปแล้วนะจ๊ะ ลานะจ๊ะแม่
ระหว่างเดินทาง พลายงามก็ได้เจอกับเด็กแถวแถวนั้น
อุ๊ย น่าสนุกจังเลย เราขอเล่นด้วยคนดิ ไปเลยไปเลย ไปเลยไป ยี่ห้า โอ๊ย เบื่อแล้วอ่ะ ไม่มีอย่างอื่นเล่นแล้วเหรอ
งั้นไปสอยมะยมบ้านนั้นกันเปล่า มะยมหวานนะเว้ย มียายนมยานคอยตีด้วยแหละ ไปหรือเปล่า
เฮ้ย ไปดิไปดิ เดี๋ยวเราใส่เองนะเว้ย ตามมาตามมา เฮ้ย เอาลูกไหนลูกไหน
เอาลูกนั้นอ่ะลูกนั้นอ่ะ
เอาลูกนี้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเปรี้ยว
เฮ้ย แล้วมึงรู้ได้ไงวะว่ามันเปรี้ยวอ่ะ
เออว่ะ
เฮ้ยช่างเถอะกูจะเอาลูกเนี้ยกูจะเอาลูกเนี้ยเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลยลงมาเลย
เอาเลยนะเอาเลยนะ
เฮ้ย ไอเด็กที่ไหนมาสอยมะยมบ้านกูเนี่ย
เฮ้ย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 ยายนมยานมาเลยเว้ยหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
เฮ้ยพวกมึงอ่ะไม่รอกู โอ๊ยย่าอย่าหนูเจ็บหนูเจ็บหนูเป็นหลานย่านะ
หลานกูหรือ หลานกูไม่ใช่หัวขโมยแบบมึง กูแก่แต่ตัวแต่สมองกูไม่แก่นะโว้ย
ก็แม่หนูชื่อวันทอง โอ๊ยพ่อของหนูชื่อขุนแผน
เฮ้ย เอ็งเป็นหลานข้าจริงๆหรือ ไหนไหนไม่ให้ข้ากอดหลานข้าให้ชื่นใจหน่อยสิ
ย่า ย่าจ๋า
โอ้ย อีปลีเปลงเอ้ยหายหัวไปไหนกันหมดเอาของมารับหลานกูเร็ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะนายท่านของบ่าว
ครั้นพบคำย่ำของทองประสี เรียกยายปียายเป เข้าเคหา เย็บใบสีนมแมวจอกแก้วมา ใส่ข้าวปลาเปรี้ยวหวานเอาจาน รอง เทียนดอกไม้ไข่ข้าวมะพร้าวพร้อม น้ำมันหอมแปร่งปรุงฟุ้งทั้งห้อง ลูกประคำกำไล ใครออกกองเอ่ยบอกว่าของพ่อเจ้า แต่เยา มา
ย่าจ๋าย่าจ๋า หนูอยากเจอพ่อง พ่องอ่ะ พ่อของหนูอยู่ไหนจ๊ะย่า
ได้เลยจ้ะหลานรักย่าจะพาไปหาพ่อเจ้าเอง
เช้าวันต่อมา ย่าทองประสีไม่รอช้า รีบพาหลานรักของตนเข้าเมืองเพื่อไปหาขุนแผนที่อยู่ในคุกทันที
อ้าวแม่
Okay.
อ้าวแม่ แม่พาใครมาน่ะ
ไอ้ขุนแผน เจ้าหนูเนี่ย มันคือลูกมึง มันอยู่กับนางวันทองมาตั้งแต่เด็กๆ ไอ้ขุนช้าง มันพาลูกเองไปฆ่า แม่มันเลยต้องเอาไอ้เด็กเนี่ยมาฝากไว้กับข้านะ
ฮะ โอ๊ย คุณพระช่วย อกอีเปิ้ลจะแตก ไอ้ขุนช้างมันกล้าทำกับลูกข้าขนาดนี้เชียวหรือ พ่อจะไปฆ่ามัน
อย่าไปด่ามันให้เสียปากเลยลูก เสียเวลาเปล่าๆอ่ะ นี่ลูกเอง มันอยากเจอพ่อ มาดูลูกเองหน่อยสิ
มาหาพ่อหน่อยสิลูก พ่อจ๋า พ่อ โถลูก ไม่เป็นไรนะลูก ฉันฝากลูกฉันด้วยนะจ๊ะแม่ ไว้ฉันออกจากคุกเมื่อไหร่ ไอ้ขุนช้างมันไม่รอดแน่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 
เองไม่ต้องเป็นห่วงมันดอก ข้าจะดูแลมันอย่างดีที่สุดเลย จบปะ
Okay. Yeah.
ขุนแผนได้ฝากฝังพลายงามไว้กับย่าทองประสี ก่อนที่ทั้งสองจะเดินทางกลับไป หลังจากที่ได้ไปเยี่ยมพ่อของตน พลายงามจึงตั้งใจเรียนอย่างหนัก จนกระทั่งอายุ 13 ปี
อันได้สำเร็จวิชาเมตตามหานิยมเล็บคบหักในเสกควายยัดไส้เฟอร์บี้ปลุกผีแพงเลี้ยงพารากอนอัดเม็ดฮอนคูรถหมู่ชุบชื่อเสกคนถือควายแทงงูกุมารทองเร่รักให้ช้างลืมโคลงให้โคลงลืมไพไว้ใจกรุงเทพประกันภัยเพราะใจเขาคือใจเราเอ้ยไม่ใช่ เพราะใจเขาเพราะใจเขาใจเราคือสิ่งที่เรายึดมั่นสาธุ
เมื่อพลายงามได้สำเร็จวิชาแล้ว ย่าทองประศรีก็เชิญท่านขัวนาคมาทำนายดวงชะตาให้ และให้พลายงามเข้ารับพิธีโกนจุกอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นพลายงามก็เข้าลาย่าเพื่อไปหาขุนแผนพ่อของตน และในคืนนั้นเอง ขุนแผนก็แอบออกมาจากคุก เพื่อพาพลายงามไปฝากไว้กับท่านจมื่นศรีเสาวรักษ์เพื่อเข้ารับราชการ
เดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปอยู่กับจมื่นเพื่อเข้ารับราชการ ไปอยู่กับจมื่นต้องทำตัวดีๆนะลูก
ได้เลยจ้ะพ่อ
浪流，萬里滔滔江水。
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอสวย ที่สุดเลย ท่ามกลางผู้คนมากมายสายตาเธอเป็นประกายดังนางฟ้า มาตรงนี้ อยากจะมองอยากจะมองอยากจะมองลึกเข้าไป อยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอะไร เธอจะเหงา เธอจะเหงา เธอจะเหงาเหมือนกันบ้างไหมเธอ โอ้ แค่อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครจริงสักคน โอกาสดีๆอย่างนี้จะมีอีกกี่หน จะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกัน